โดยที่ทางกระทรวงยุติธรรมครับเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้สินทั้งระบบให้กับประชาชนทุกกลุ่มตามนโยบายของรัฐบาลครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เตรียมเพิ่มพื้นที่และขยายบริการลูกหนี้เป็นกลุ่มจังหวัดครับเปิดรับลงทะเบียนพร้อมไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับลูกหนี้ในอีกหลายจังหวัดไปพร้อมกันไม่ต้องรอจัดมหกรรมในจังหวัดตนเองกำหนดโฟกัสหรือกำหนดจุดเน้นไปที่ลูกหนี้กยศ เนื่องจากมีการแก้ไขกฎหมายใหม่ลดอัตราดอกเบี้ยและเบี้ยปรับพร้อมปลดผู้ค้ำประกันทันทีหากลูกหนี้เข้าลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้ปรับระบบการให้บริการใหม่เพื่อให้สามารถรองรับการลงทะเบียนปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้ให้ได้มากที่สุดในวันที่จัดมหกรรมครับจากนั้นก็ให้ลงทะเบียนรับคิวเพื่อนัดเวลาเข้าปรับโครงสร้างหนี้ในวันต่อๆไป ไม่ใช่ให้บริการเฉพาะวันจัดมหกรรมเท่านั้นตลอดจนเร่งการประชาสัมพันธ์เต็มรูปแบบเพื่อให้ลูกหนี้แสดงตัวลงทะเบียนมากที่สุดกระบวนการทางกฎหมายจะได้เริ่มต้นโดยมีเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้จะต้องปลดผู้ค้ำประกันหนี้กยศให้หมดทั้งประเทศราวๆ สองล้านสามแสนรายจากทั่วประเทศ หกล้านแปดแสนรายครับ